สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยว น้ำตกป่าหวายอำเภอ Phop Phra จังหวัด Tak ไปดูกันเลย พวกเราอยู่นี่ปาริกมาก ที่นี่ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ตอนนี้คือฤดูฝน แต่น้ำไม่เยอะ สรุปน้ำตกป่าหวาย ไม่ค่อยน่าสนใจ เพราะอยู่ในป่าลึก และไม่มีร้านอาหาร เต็มสิบผมให้ห้าคะแนน